สวัสดีครับ พบกับช่วงดวงรายวันของวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 นะครับ เรามาดูกันว่าคนที่เกิดทั้ง 7 วันดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ใครที่ดู TikTok ช่วยกดไลฟ์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วย ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ช่วงนี้เกณฑ์ชะตาของคุณมักจะต้องมีการ คิดนะครับแล้วก็ ทำงานที่ มักจะมีการแบ่งปันรายได้หรือทำงานเป็นหุ้นส่วนนะครับ การเงินถือว่าโชคดีเลยนะครับ ช่วงนี้นะฮะเป็นคนใช้เงินเก่งเนาะนะครับ เลี้ยงเพื่อนฝูงหรือว่า มักจะติดขัดอยู่ประจำเลยนะครับ สุขภาพระวังเรื่องต่อมน้ำเหลืองเสียนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหนักเกินไป คนโสดครับช่วงนี้มักจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆเนาะ โดยเฉพาะในเรื่อง ความรักนั้นถือว่า เยี่ยมเลยนะครับ แต่คนที่มีคู่แล้วนะครับ ให้ระวังปัญหา ความวนไปเวียนมา ของชีวิตคู่ นะครับ ปัญหาเดิมๆวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องทำใจให้เป็นกลางสบายๆนะครับ เสริมดวงด้วยสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวเหนียวซับ นะเพราะฉะนั้นแล้วอยากมีเงินมีทองใช้สีเขียว ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร เขาบอกว่า วันจันทร์ช่วงนี้เริ่มงานใหม่หรือทำอะไรก็มักจะมีแต่คนให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือถือว่าดีนะครับ การเงินเห็นไหมฮะ การเงินถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ ได้อะไรมาช่วงนี้โชคดีในเรื่องการเงินนะครับ ความเจ็บป่วยสุขภาพก็แข็งแรงนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายจะดีขึ้น สำหรับคนที่นะครับคนโสดช่วงนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ มาก็มักจะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้ง ในตัวเองของคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวถือว่าแฮปปี้นะครับ ช่วงนี้ความรักของคุณนั้นเป็นความรักที่นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นความรักที่สมบูรณ์ แต่คุณมักจะเครียด และคิดมากไปเองนะครับนั้นคนวันจันทร์ ใช้สีม่วงนะครับ เป็นสีดึงดูดโชคลาภให้กับคนวันจันทร์การเงินการทองนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ มาดูเกณฑ์ชะตาของคนวันอังคารนะครับ ดวงชะตาในปีนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง และปัญหาในเรื่องของ การงานนะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินการทองช่วงนี้ อาจจะเกิดปัญหาอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะการเจ็บป่วยคนป่วยก็จะดีขึ้น คนโสดครับช่วงนี้มักจะมีคนเข้ามานะครับ อยู่เรื่อยๆเนาะถือว่าความรักแฮปปี้นะครับได้ไพ่ The World เลย นะฮะส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ค่อนข้างจะเครียดหน่อยละ ช่วงนี้มักจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจมีปัญหาให้คุณต้องคิดเยอะนะครับ <coughs> อยากให้ดีขึ้นเสริมโชคลาภด้วย สีส้ม นะครับหรือไม่ก็สีทองนะฮะเป็นสีที่ใช้เสริมโชคลาภของคนวันอังคาร ท่านที่เกิดในวันพุธครับมาดูกันครับ วันพุธเกณฑ์ชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับก็คือช่วงนี้ ดวงของคุณนั้น มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ปรับตัวพอสมควรโดยเฉพาะในช่วงในเรื่องของการงานนะครับ แต่นะครับการเงินก็ยังติดขัดอยู่ยังมีปัญหาอยู่นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วย นะครับปัญหาการเงินก็ยัง มีให้เห็นเป็นประปรายนะครับส่วนในเรื่องของความรักครับในเรื่องของสุขภาพ นะฮะช่วงนี้ก็ถือว่า เขาเรียกว่าเหนื่อยน้อยหน่อยแต่ก็ ดีตรงที่ว่ามีคนเข้าใจนะครับ เนาะสุขภาพช่วงนี้ก็ดูแลนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะมาพูดถึงปัญหาคนโสดบ้างนะครับ คนโสดในดวงของคุณในช่วงนี้ คุณมักจะปิดตัวเองไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ไม่รู้จักเนี่ยนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงรับทรัพย์พอคู่ของคุณเปย์พอสมควรนะครับ คนเกิดวันพุธอยากเสริมโชคลาภนะครับกลางวันใช้สีขาวนะฮะกลางคืนให้ใช้สีม่วงนะครับเป็นสีแห่งการอุปถัมภ์ครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับผมดวงช่วงนี้นะครับกิจการงานของคุณก็มักจะได้รับโอกาสนะครับ สิ่งดีๆโดยเฉพาะคนค้าคนขายนี่ถือว่าเฮงทีเดียวนะครับ แต่การเงินได้มาก็ต้องใช้จ่ายนะครับได้มาก็ เก็บไว้ไม่อยู่นะครับจับจ่ายใช้สอยไปเรื่อย นะครับส่วนในเรื่องของคน สุขภาพให้ระวังเรื่องอารมณ์เรื่อง ของความดันสูงนะครับความคิดเยอะ คนโสดใจเย็นๆหน่อยครับนะความรักกำลังจะมาแล้วทุกอย่างกำลังจะดีเนาะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้แฮปปี้นะครับคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นสมหวังนะครับ นะ ใช้สีแดงเป็นสีแห่งการเสริมดวงนะครับ พลอยก็เป็นทับทิมหรือไม่ก็โกเมนท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็มักจะมีแต่ความมั่นคง นะครับการเงินต้องรอคอยครับผมนะอยากได้เงินก้อนอยากได้เงินอะไรต้องรอคอย นะครับ ในเรื่องของความเจ็บป่วยนะช่วงนี้ก็ถือว่า แข็งแรงดีนะครับช่วงนี้สุขภาพไม่เป็นอะไรเนาะคนป่วยก็จะหายนะครับคนโสดนะครับสำหรับวันศุกร์นะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าให้ระวังการหลอกลวง หรือการถูก เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่มีลูกมีเมียแล้วอะไรเงี้ยนะครับต้องระมัดระวังเนาะสำหรับคนโสดคนที่มีคู่แล้วครับช่วงนี้เป็นอย่างไร เขาบอกว่าคนที่มีคู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ให้ระวังการมีปากเสียงหรือการขัดแย้งหรือการมีปัญหากันนะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์นะครับเสริมดวงด้วยสีฟ้าพลอยไพลินนะครับหรือไม่ก็ใช้สีขาวหรือสีชมพูก็ได้นะครับเป็นสีในการเสริมโชคลาภนะครับชมพูเหนียวซับนะ เอาละนะครับ มาดูท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรเล่านะครับ วันเสาร์นะครับ เกณฑ์ชะตาของคนวันเสาร์ ช่วงนี้นะเขาบอกว่า ช่วงนี้การงานมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะครับ อยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ยังไม่ค่อยมั่นคงนะการเงินก็ ช่วงนี้ก็มักจะมีเรื่องเข้ามานะครับ อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าโชคดีจังเลยนะฮะการเงินถือว่ายังได้เงินที่เข้ามาจุนเจือทำให้ โชคชะตาดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะให้ระวังอาการปวดตามแขนตามขานะครับ หรือมีอาการเจ็บป่วยบ้างนะครับ ในเรื่องของความรักครับผม คนโสดนะครับ ยุ่งเหยิงระวังรถไฟจะชนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วอาจารย์บอกเลยช่วงนี้ นะครับ ก็ให้ระวังการขัดแย้งหรือการมีปากเสียงนะฮะจะทำให้เรานั้นเครียด เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวัน เสาร์เสริมดวงด้วยสีดำนะครับ หรือไม่ก็สีเทา สีบรอนซ์ก็ได้นะครับ เป็นสีเสริมดวงของวันเสาร์อย่าลืมนะครับ คนที่ดูที่ TikTok ก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ กด หัวใจ คอมเมนต์และติดตามโปรไฟล์ให้อาจารย์ด้วยจะเป็นกำลังใจให้อย่างสูงเลยครับ เพราะว่า user อันที่แล้วนั้นนะฮะถูกแบนเพราะว่าไปละเมิดกฎชุมชน นะไพ่ยิปซีมันเป็นภาพโป <laughs> มันเป็นพวกไพ่ devil อะไรพวกนี้นะฮะมันก็เลยผิดกฎชุมชนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจ พบกันใหม่ ครั้งหน้า สวัสดีครับ